ประโยชน์ของถั่วลันเตากับผู้สูงอายุ ถั่วลันเตาเมล็ดเล็กแต่อุดมไปด้วยคุณค่าโดดเด่นด้วยโปรตีน และไฟเบอร์ช่วยเสริมสร้างสุขภาพผู้สูงอายุได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วยบำรุงการย่อยอาหารลดความเสี่ยงโรคหัวใจ หรือกระตุ้นพลังงานให้รู้สึกสดชื่นในทุกวัน ในถั่วลันเตามีวิตามินเคและแร่ธาตุเช่นแมงกานีส ช่วยดูแลความหนาแน่นของมวลกระดูกต่อต้านโรคกระดูกพรุนนอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบชะลอความเสื่อมโทรมของเซลล์อีกด้วย ไฟเบอร์สูงในถั่วลันเตาเหมาะสำหรับผู้สูงวัยช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลควบคุมน้ำตาลในเลือด และเสริมสมรรถภาพระบบย่อยอาหารทำให้ร่างกายมีสมดุลและแข็งแรงพร้อมสู้ทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวัน จะนำไปต้มผัด หรือทำเป็นซุปถั่วลันเตาถือว่าเป็นอาหารที่ทั้งอร่อย และปรุงง่ายตอบโจทย์ทุกบ้านมาเริ่มเปลี่ยนมื้อธรรมดาของคุณให้มีคุณค่าเพื่อสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุไปพร้อมกัน ลองเติมถั่วลันเตาในเมนูอาหารประจำวันของคุณวันนี้ เริ่มต้นสุขภาพดีพร้อมอายุยืนด้วย